วันนี้อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับเป็นวัดโพแตงเหนือนะครับบรรยากาศที่วัดค่อนข้างเงียบมาก อ่ะเดี๋ยวลองลองดูก่อนว่าเจ้าของพระมาหรือยัง แต่พี่พี่ว่านานแล้วนะไม่มานะบิว นั่นไงนั่นไงขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่ไงเออมานี่ทางนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามีอะไรบ้างเชิญเลยครับทิดเบิร์ดเป็นชุดกล่องพระปิดตาเอ๊ะ อันนี้มันจริงๆมันจะเป็นเงินล้านนะ มีราคาในใจไหม
ผมไม่ ผมไม่ค่อยรู้เลยครับ
อ๋อครับ น้องมีราคาในใจไหมน้องมีราคาในใจไหมอ่ามองเพื่อนแล้ว
<laughs> เอาไหม
<laughs> เอาปรึกษาก่อนได้ปรึกษาก่อนเดี๋ยวเราคุยคุยกันก่อนได้
ครับ เอาไหม
เออนี่ไงถึงแล้วถึงแล้ว โอเค มาถึงแล้วนะครับโอ้โห บรรยากาศดีมากเลยสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเดินทางมาเช่าพระนะฮะวันนี้อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับเป็นวัดโพแตงเหนือนะครับบรรยากาศที่วัดค่อนข้างเงียบมากไอตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย สองข้างทางเป็นทุ่งนานะฮะแล้วก็จะเป็นออกเหมือนแบบบรรยากาศแบบเปลี่ยวๆนะเหมือนคล้ายๆป่านะฮะ ถ้ามาตอนกลางคืนผมไม่มาแน่นอน และถ้าเดินทางมาเนี่ยผมต้องเอาทีมงานมาด้วยนะฮะมาสักสองสามคนนะครับรวมกันก็ประมาณสี่ห้าคนเวลาเราโดน ตุบตับนะฮะก็จะได้คนละหนึ่งทีสองทีกันไปนะฮะ ก็ถือว่าช่วยช่วยเหลือกันไป อ่ะเดี๋ยวลองลองดูก่อนว่าเจ้าของพระมาหรือยัง แต่พี่พี่ว่านานแล้วนะไม่มานะบิว นัดไว้กี่โมงเนี่ย
นะบ๊ายบาย
บ่าย นั่นไงนั่นไงขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วนี่ไงมาแล้วนี่ไงเออมานี่ทางนี้
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี
อ่าโอเคจอดเลย อ่าตอนนี้เจอละเจอเจ้าของพระแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูยังอายุน้อยอยู่เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอติดไมค์นิดนึง
ครับ
อายุอะไรครับเนี่ย
ยี่สิบเอ็ดครับ
ทำไม
อันนี้เพิ่งสึกจากพระมาบวชบวชพระ
อ๋อนี่ก็เป็นทิศดิ
ครับ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
เบิร์ดครับ
อ๋อวันนี้เรามาเช่าพระกับทิดเบิร์ดนะไอ้น้องน้องชื่ออะไรครับ น้องไปเป็นพี่น้องกันใช่ไหมโอ้ยไม่น่าหน้าตาเหมือนกันเลยทิดเบิร์ดเนี่ยส่งรูปมา
ครับ
ที่ไลน์ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวถามก่อนได้ไลน์มาไหนเนี่ย
ใช่ครับ อ๋อ อันนี้ติดติดตามจากเพจอะครับ ดูที่เพจแล้วก็เลย
อืม
add ตามไปแล้วก็ส่งรูปไปครับ
โอเค เราเข้าไปเช่าวันนี้กันดีไหม
ครับครับ
อ่าได้อารมณ์ดีเนาะ
ครับ
ไปไปเข้าเข้าไปเชิญเลย คือไม่เคยมานะบรรยากาศดีมาก
ครับ
ไม่รู้ด้วยว่าติดริมแม่น้ำ อันนี้เป็นแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมเฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ แล้วตรงนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
ครับ
หรือว่าเราจะเปลี่ยนใจไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
น่าจะเลิกแล้วนะ
อะ ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วเหรอ โอ้โหเสียดายอ่ะเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้นี้ location กำลังดี แหมวันนี้มาเช่าพระกับทิดเบิร์ดนะ เช่าพระกับทิดเบิร์ดนี่ อันนี้เป็นชุดกล่องนะครับเป็นชุดกล่องพระปิดตาเอ๊ะ อันนี้มันจริงๆมันจะเป็นเงินล้านนะ
อ๋อครับ
อันนี้เขาน่าจะสลับมานะครับแล้วก็มันจะหายไปองค์หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เอ่อพระที่หายเนี่ยน่าจะเป็นตุ๊กตาใหญ่นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไล่เรียงดูก่อน อ่ะเดี๋ยวพี่บอกอย่างนี้แล้วกัน จริงๆองค์องค์เนี้ยมันต้องเป็นเงินล้าน
อ๋อครับ
ถ้าเป็นเงินล้านเนี่ยปิดตาเงินล้านอ่ะเขาเล่นกันองค์หนึ่งอ่ะแสนห้าถึงสองแสนขึ้นสวยๆน่าจะไปได้ไกลเลยแต่เป็นหลังเต่าเนี่ยก็เลยราคาก็เลยจะ ต่างกันละ กล่องเนี่ยเป็นกล่องชุดกรรมการก็จะประกอบไปด้วยเงินล้านตุ๊กตาใหญ่ตุ๊กตาเล็กและสังกระจายชุดเนี่ยถ้ามีเงินล้านมีตุ๊กตาใหญ่จะขายได้เลยสามแสนบวกลบอ่ะพี่บอกก่อนเนาะเพราะว่าบางบางทีเนี่ยที่เบิร์ดอาจจะไม่รู้พี่ก็ต้องให้ข้อมูลไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ อืม พี่แล้วองค์เนี้ยมันบินบินออกไปมันเป็นไรไหมครับ
ทำไมถึงหลุดอ่ะ
อ๋อผม งัดออกมาแล้วมันเหมือนมันหลุดเลย
มันมีเนื้อเนื้อหลุดเนื้อที่ไอขอบปิ้นอ่ะ
ครับ
มันหักไป รอบๆเหมือนกันพี่อาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดว่า มันหลุดเยอะมากไหมก็พี่ก็มองภาพรวมว่าพี่เช่าได้เท่าไหร่ มีราคาในใจไหม
ผมไม่ ผมไม่ค่อยรู้เลยครับ
อ๋อครับ น้องมีราคาในใจไหมไม่เอาไหม <laughs> มาด้วยกันช่วยกันคิดได้นะ อ่าโอเคอย่างนี้แล้วกันคือพี่ดูแล้วเนี่ยพี่บอกก่อนหลังเต่าเนี่ยพี่ซื้อเข้าเนี่ยมีตั้งแต่หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นแล้วแต่สภาพความสวยเลยตุ๊กตาเล็กกับสังกระจายเนี่ยก็แล้วแต่สภาพมีตั้งแต่สามหมื่นสี่หมื่นเนาะแล้วแต่ มานั่งคำนวณดูแล้วเนี่ย มีสามองค์ซึ่งมันไม่ได้ตรงกับกล่องด้วยนะครับพี่ลองคำนวณดูลองไล่ๆดูเนี่ย ถ้าตีราวๆสักประมาณ อยู่สักราวๆครับ แสนสองแสนสอง อ่ามองเพื่อนแล้ว
อืม เอาไง
เอาปรึกษาก่อนได้ปรึกษาก่อนเดี๋ยวเราคุยคุยกันก่อนได้
<laughs> ครับ เอานะ
<laughs> โอเคไหมไปได้ไหม
ค่ากลาง
คือนี้ราคาอยู่ที่ความชอบคือพี่บอกเลยว่าพี่มีเรทตั้งรับเข้าเท่านี้เท่านี้คือพี่บอกชัดเจนเลยว่าอันนี้พี่ซื้ออยู่ประมาณเท่านี้นะครับอันนี้พี่ซื้ออยู่ประมาณเท่านี้เอ่อราคาเนี่ยมีการซื้อเข้าอ่ะเท่ากันหมดเลยบางคนซื้อ สามหมื่น อาจจะขายได้ สามหมื่นห้าพัน แต่พี่ซื้อ สามหมื่น พี่อาจจะปล่อยได้ถึง สี่หมื่น อ่าเห็นไหมฮะซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันเดี๋ยวพี่ต้องอธิบายให้ทิดเบิร์ดฟังก่อนเพราะบางทีเนี่ยครับคนที่เขา ไม่ได้เช่าพระหรือว่าคนที่ไม่ได้เล่นพระก็จะไม่ทราบว่า เวลาปล่อยพระเท่านี้แต่เวลาซื้อเข้าทำไมอยู่เท่านี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะนี่คือเสียงอะไรครับเนี่ย แล้วรอเรือไปก่อนนะฮะอยู่ที่ทิดเบิร์ดว่า ทิดเบิร์ดพอใจไหมและทิดเบิร์ดจะปล่อยไหม นะครับก็อยู่ที่เจ้าของพระด้วย
อันนี้ผมขอเพิ่มอีกหน่อยได้ขอเพิ่มอีกหน่อยได้ขอเพิ่มอีกหน่อยได้
เอ่อ
ขอเพิ่มอีกห้าพันได้
อ่ะนั้นเดี๋ยวจบให้ทิดเบิร์ดหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วย ปิด
ปิดแล้วนะพี่
เอาปิดแล้ว <laughs> ไม่ได้เลี้ยงแล้วโอเคครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์ทิดเบิร์ดก่อน อ่ะอันนี้หนึ่งแสนอันนี้สองหมื่นห้าพันโอเคครับทิดเบิร์ดขอบคุณครับขอบคุณครับใครที่มีพระเครื่องนะครับโดยเฉพาะสายหลวงปู่โต๊ะก็สามารถส่งรูปมาดูได้ที่
อ๋อครับ
ไลน์ แอท ไซน์ เอ็มหัตถ์เทพนะหรือจะมีสายอื่นๆส่งมาก็ได้ก็ยินดีนะฮะถ้าดูปุ๊บเป็นพระแท้นะครับก็จะนัดมารับเช่าพระกันอย่างนี้นะครับแล้วก็จะได้รับเงินสดอย่างนี้เนาะนับก่อนไหม
อ๋อไม่ไม่เป็นไร
ไม่นับเนาะโอเคนะครับ แต่ที่นี่บรรยากาศดีมากเนาะ
ครับ
วัดสวยมากเลยเดี๋ยวอาจจะเดินเล่นบริเวณวัดอีกสักครู่หนึ่งเนาะ เมื่อกี้นะครับผมเช่าพระกับทิดเบิร์ดเสร็จกำลังจะกลับบ้านพอดีทิดเบิร์ดบอกว่าแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมมา กลับบ้านนะครับมาแห่ไปเอาเครื่องรางของขลังมาอีกนะครับก็ ติดไปอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามีอะไรบ้างเชิญเลยครับทิดเบิร์ดมีหลายองค์เนาะ อุ้ยพระเยอะจริงๆเนาะ
ไม่รู้มันใช่ไม่ใช่ไม่รู้
เก็บอย่างเดียวตามจริงมันมันมีอีก
ใช่ห่อนี้ป่ะ
ไม่รู้วันนี้ทำไมมันเห็นมีน้อยจัง
เอ้ามันไม่ใช่ห่อนี้
โอ้โหเอามาผิดห่อแน่เลยคุณพ่อโอ้โหเอามาผิดห่อแน่เลยคุณพ่อ
ห่อเล็กมีแค่นี้เอง
ห่อนี้ไม่มีทีเด็ดเลยคุณพ่อ
อ้า
หยิบผิด
พลาดเลยจะให้ดูให้ผิดถุงซะแล้ว
ตัวนี้เป็นเครื่องรางนะฮะ พ่อเช่ามาที่ทราบไหมของที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เลย
โอ้โห
พ่อจะเก็บอย่างเดียว
เก็บอย่างเดียว
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมขับมาอยุธยาเดี๋ยวโทรหาทิดเบิร์ดอีกทีแล้วกันขอบคุณมากนะคุณพ่อนะขอบคุณครับทิดเบิร์ดครับอ่ะไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านนะครับอืมขอบคุณจริงๆตัวใหญ่มากเลยเราเนี่ย
<laughs>
พี่นี่แหละเอ็มหัตถ์เทพ เป็นเซียนเป็นเซียนตัวจริง ชื่อได้รับประกันว่าเทพี่โคตรเซียนโคตรเซียนพระจริงพระเรียนอยู่ แล้วคุณจะได้รู้ yeah มาดูมาดูคุณจะรู้คุณจะรู้